ส่งเสียงดังๆมาครับ WeTV Global Brand Ambassador จ้าวลู่ซือ ขออนุญาตเข้าไปพูดคุยด้วยเล็กน้อยนะครับ เชิญเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่จี
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันคือนักแสดงจริง Oh, you don't understand? Really?
You got it. You got it right.
ฉันคือ
ฉันชื่อ
ฉันคือลูซี่นักแสดงจริงค่ะ
ได้ไหม เข้าใจไหมครับ อ่า เข้าใจเก่งมาก
ขอขอบคุณ VTV ที่เชิญฉันมากรุงเทพฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้าร่วมงานนี้ <laughs> Okay, let's go on. ยินดีที่ได้พบกันขอบคุณนะคะ
สุดยอด
And finally, okay, last one. ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยที่อยู่เคียงข้างและสนับสนุนฉันตลอดเวลา รักทุกคนนะคะ <laughs> Okay.
โอ้โห ส่งเสียงดังๆอีกหนึ่งครั้งครับจ้าวลูซื่อ你很棒
哦，真的，
非常棒
你也很棒，
哦可以一点点
一点点。
แต่ชมได้ไหมฮะ ยังไม่เคยเจอศิลปินท่านไหนที่ฝึกได้แบบยาวขนาดนี้ ตอนแรกนึกว่าทักทายแบบแค่สวัสดีค่ะอะไรเงี้ยฮะ ยาวมาก
Really? Oh.
สุดยอดมากครับ
ขอบคุณนะคะ
เออขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ นะ
ครับอ่ะขออนุญาตเข้าสู่คำถามแรกเลยนะฮะทำไมถึงสวยขนาดนี้ฮะ
อืม
为什么你非常漂亮
น่ารักน่ารักมากมาก
น่ารักมากๆ
น่ารักมากมาก
<laughs> น่ารักมากๆ โอ้โห ครับอ่ะขอเชิญกลับเข้าตรงกลางสักเล็กน้อยนะฮะ จะได้อยู่center ถ่ายสวยๆ นะครับผม ว้าว เห็นว่าเคยมาที่ประเทศไทยแล้วด้วยใช่ไหมครับ
嗯，啪意思，哦嗯哦。
Twice. Also, this is your third time or your second time?
Second time.
Third，第二次了。哎，为什么我是这个音调啊？不好意思啊，第二次了。
第二
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
对。
ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้ว
ที่มาประเทศไทยใช่ค่ะ
แล้วมาครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งที่แล้วอย่างไรบ้างครับ
准备了刚才的泰语， <laughs> 没有了。对。
คือได้เตรียมภาษาไทยท่อนเมื่อกี้เป็นท่อนพิเศษที่มาครั้งนี้โดยเฉพาะ
นี่จับใจทุกคนเลยนะครับ ทุกคน happy มากๆทุกคนมีความสุขมากๆเลยจริงๆ
ตั้งใจมาเจอ
อยากให้ได้แชร์ให้ได้ฟังถึงผลงานที่มีกับ WeTV เห็นว่ามีผลงานมากมายกับ WeTV ครับเล่าให้ได้ฟังหน่อยได้ไหมครับมีผลงานอะไรบ้างครับ
之前一直有太多腾讯的作品，然后也非常感谢能够有海外的粉丝能够喜欢我，对于演员来讲是一个非常非常有鼓励性的认可，所以能够今天能够在代表 WeTV 成为 WeTV 全球代言人，站在这个台上跟我的海外粉丝们见面，我觉得非常非常的荣幸。希望能够有更多这样的机会能跟大家见面，谢谢。
จริงเลยนะว้าวโอ้ฝากบอกเธอด้วยว่าตอนนี้คือรู้สึกไม่ดีเลยเพราะว่าความรู้สึกดีๆอ่ะมอบให้กับเธอหมดแล้วฮะนี่ตรงผู้ตรง
ขอบคุณนะคะ
น่ารักสุดๆน่ารักสุดๆครับเอาอยากให้ฝากเชิญชวนทุกคนครับให้ได้ติดตามผลงานของเราทาง WeTV ครับ
哦，我马上有一部新的作品《神隐》，马上要跟大家见面了，希望大家能够多多支持，也希望更多的海外的伙伴们能够通过 WeTV 关注到我们中国更多更优秀的作品，非常感谢，谢谢。
ก็ผลงานที่กำลังจะมีอยู่ที่ Tencent นะคะเป็นซีรีส์เรื่องเฉินหยินในภาษาอังกฤษว่า The Last Immortal นะคะก็ใกล้ที่จะได้ชมกันแล้วแล้วก็หวังว่าแฟนๆต่างประเทศหรือชาวไทยเนี่ยจะสามารถติดตามผลงานทางฝั่งจีนด้วยเช่นกันเพราะว่ามีซีรีส์คุณภาพมากมายทาง Tencent จีนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ติดตามแน่นอนถูกต้องไหมครับทุกคน สุดท้ายนี้ครับ อยากจะฝากอะไรถึงทุกคนที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยนะครับ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube WeTV Thailand ที่รับชมจริงๆแล้วทั่วทั้งโลกเลย มีอะไรอยากจะบอกทิ้งท้ายเชิญได้เลยครับ
非常感谢我的 fan club ชาวไทย 嗨，也非常感谢现在在直播中看见我的粉丝，非常感谢你们的支持，一直以来关注我每一个作品。之后呢会努力的再拍出更多更好的作品来回馈大家，谢谢。
ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยทุกคนที่มางานในวันนี้ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงผู้ชมที่ดูอยู่ทางไลฟ์ตอนนี้ด้วยค่ะ ที่ติดตามแล้วก็คอยสนับสนุนลู่ซือ แล้วก็หวังว่าอนาคตจะมีผลงานที่คุณภาพมากมายรอให้ทุกคนได้ติดตามชมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอด เห็นสไลด์สุดท้าย มีแบบว่าเตรียมภาษาไทยทิ้งท้ายไว้ด้วยถูกต้องไหมครับ คอนเทนต์ต้องมาแล้วกล้องมาเลยฮะ ถ่ายเลยฮะ
Right to คุณนะคะ
เย้ One more time, one more time.
Right to คุณนะคะ
รักไหมครับ
รักไหมคะ รัก
รักไหมครับ
คะ รัก
他们爱你他们爱你 ทุกคนกำลังอึ้งในความสวยของเธอนะครับ นี่เลยครับกับ WeTV Global Brand Ambassador Give it up จ้าวลู่ซือ非常感谢您 Thank you so much ขอบพระคุณนะครับ เรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีนะครับ และในลำดับถัดไปครับ ขอเรียนเชิญ Vice President of Tencent Online Video เชิญเลยครับหนึ่งช็อต 拍照爱美爆了 ยืนข้างล่างก็ดีอย่างเงี้ยแหละฮะ美爆了谢你谢你谢你 <laughs> สุดยอดครับ นี่คือ WeTV Global Brand Ambassador ครับจ้าวลู่ซือ